เราจะไปชมสวน
สมัยก่อนก็น่าจะอย่างนี้แหละพี่ว่า
นะครับ
สมัยที่ยังไม่มีการไปบุกรุกป่าทำอะไร ไม่ได้ตัดต้นน้ำ
นี่ครับ เราไปชมดูว่า เครื่องสูบน้ำ ที่สวนทุเรียนจะเหลือไหม หลังจาก ฝนตกหนักมาก็น้ำป่าก็เลยนะฮะ เราชมครับเราชม นี่ครับ เดินทางต่อ ทางครับเมื่อก่อนมันจะ ไม่มีน้ำแต่ตอนนี้ หลังจากฝนตกหนักครับ น้ำมันก็ไหลเต็มทางครับ ทางฝั่งก็น้ำขุ่นครับ นี่ครับ ครับ ลงไปเกือบครึ่งคันครับ นี่ครับ ฝน พืชผลใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะตกไหมครับ เราลุ้นกันอยู่ นี่ครับอ่า นี่ครับทุกคน
เออเละเละเละเลยเออ
ครับ
ลูกยงไปเร็วไหมลูกยงไหม
ไอ้กี่ริ้วด้วย
ลูกน้องข้างหลังแม่ง
<laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวผมลงเดินดีกว่าลูกพี่
<laughs> รอดไม่รอดครับ ยังอีกยาวเลยครับกว่าจะถึงครับ ตอนนี้ก็ถึงสะพานครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า สะพานบนเขามันจะอยู่ยังไงครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับน้ำใน นี่ขนาด เป็นห้วยนะครับ ไม่ใช่คลองใหญ่นะครับ เสียงน้ำเต็มเลยครับ นี่ครับ ธรรมชาติดีครับ นี่ครับ ไว้กันเรื่อยๆนะครับน่าจะรู้ครับ ทางเล่นก็เละเลยครับ นั่นครับน่าจะมีช็อตเด็ดให้ดูด้วยนะ ให้ดูเขานะครับ ที่สวยงามครับ ตัวธรรมชาติด้วยครับ ดูทางไปเรื่อยๆกันครับ นี่ครับทางครับ มาดูครับ ว่ามันจะลำบากแค่ไหนครับ เรียบร้อย น้ำ ทางครับมาดูครับ เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ ที่เราอยากไปสวนครับ น้ำก็ทำเราเล่นเหนื่อยเลยครับ มันอาจจะขี่ลำบากหน่อยนะครับ นี่ครับ ร่องรอยน้ำ เดี๋ยวถ้ามีดินสไลด์ เราจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับทางครับ มาดูครับ ว่าจะผ่านไปด้วยดีหรือว่า เออชดเด็ดครับ ทางอย่างนี้ ลำบาก ทาง นี่ครับร่องรอยน้ำกัดครับ น้ำกัดถนนพังหมดแล้ว แล้ว นี่นะครับ เต็มครับ น้ำเล่นทางเสนียนเลยครับ ดังเละทั้งพังนะครับทาง นี่ครับ นี่ครับ ทาง วันก็มาทำกันนะ เนี่ยสไลด์เหล็กเลย น่าจะสไลด์ครับ ทั้งสองฝั่งทางนะครับดินสไลด์ลงมา เรื่อยๆเลย มันก็พังมา สไลด์ ตอนนี้เราก็ถึงครึ่งทางครับ โอ้ดินสไลด์ด้วยครับช็อตเด็ด นี่ครับ เดี๋ยวดูต้น ว่าดินมันอะไรไม่เห็น นี่ครับผม นี่ครับ
โอ้
สไลด์เยอะเลยครับ ทางโอ้โหเละยิ่งกว่าครับ นี่นะครับ เกือบมิดล้อนะครับ แล้วฟังเสียงดู เออ
ถ่ายรถลุงยงเลย
<laughs> น่าจะเละนะดู ครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกสัก ประมาณสองกิโลครับน่าจะถึงครับ ทางครับ เมื่อก่อนห้วยนี้น้ำจะไม่มีครับ แต่ตอนนี้มีเต็มเลย นี่ครับ นี่ครับ ไม่รู้ของใครครับ
ว่าของแกนะครับหมาสวยดิ หมาป่า
ไม่รู้ไก่ปลาหรือว่าอะไรอะไรครับ
ไก่ป่าด้วยครับผม ต้ม ยิงไปต้มด้วย
นี่ครับ
ไก่ป่าไม่ดีเนาะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสวนแล้วครับ
ไม่รู้เละเกินเยอะเลย
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวโอ้โห น้ำห้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยว ตอนถึงผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับนี่นะครับก็ จะถึงทางเลี้ยวเข้าสวนแล้วครับ นู่นครับข้างบนนู้นน่าจะเป็น ทางที่ดินสไลด์มา หินหิน หินเด็กอาเฟไทย
โอ้หินร่วงลงมา
ครับ นี่ครับทางลงสวนก็ น่าจะ เรียบร้อยครับน้ำกัด ผมว่า มีไม้ครับ นี่ครับ เราชมครับว่าเครื่องจะเหลือหรือ
โอ้เจอหมาป่าแล้ว
นี่ครับทางก็ เล็กกว่าเดิมเนียน แย่แล้วทาง นี่ครับ ครับ
ป่าใหญ่เหรอขาป่า
นี่ครับทางครับ น้ำโคลงได้เหเข้ามาครับ และเลี้ยวก็ต้นไม้ครับเราต้อง ได้ตัดกันแน่นอนครับ ต้นไม้ลงเต็มเลยครับ ไม้ นี่ครับ เราต้องระวังครับมันจะเป็นหนามครับ ตอนนี้ น่าจะไม่เหลือครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับต้นมังคุดเหลือสักต้นหรือเปล่าเนี่ย
เหลือ ทางเราพังหมดครับ
โอ้โหเละหมดเลยว่ะต้นอะไร
นี่ครับ เราได้จัดเต็มแน่นอนครับ เหนื่อยแน่นอนฮานี้